ไม่ใช้ไฟบ้านแล้วก็ไม่ต้องกลัวฝนค่ะ กันน้ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะขนาดเปิดไฟอยู่นะยังฉีดน้ำใส่ได้เลย แล้วมันยังใช้งานได้แบบปกติ ไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวน้ำเลิศแบบนี้ต้อง DENGO Solar Shining Bright เท่านั้นค่ะ ทุกคนคะมี่มีอะไรจะบอกค่ะ นี่คือไฟโซลาร์เซลล์ที่สว่างนานที่สุดเท่าที่มี่เคยเจอมา สว่างยันเช้ามันมีอยู่จริงค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังของก๊อปกันนะคะ ปกติของปลอมตามตลาดเนี่ยมันจะมีแค่แบตก้อนเดียว แต่นี่ Dengo ของแท้ของเรานะคะ มันจะมีแบตมากถึง หก ก้อน แบตใหญ่แน่น ๆ สว่างยันเช้าเปิดทั้งคืนแบตก็ยังไม่หมด ความสว่างนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ สว่างกว้าง สว่างไกล สว่างยันเช้าไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย ค่าไฟนี่คือศูนย์บาทค่ะ จะติดหน้าบ้านจะติดสวน จะติดรั้ว ติดได้หมด ปรับไฟได้ ห้า ระดับค่ะ มีทั้งไฟสว่างสีขาว ไฟ warm light ไฟผสม ไฟโทนหรี่ ไฟฉุกเฉิน ครบในตัวเดียวค่ะ แล้วดูนี่ทุกคน กันน้ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ ขนาดเปิดไฟอยู่นะ ยังฉีดน้ำใส่ได้เลย แล้วมันยังใช้งานได้แบบปกติ ไม่ต้องกลัวฝน ไม่ต้องกลัวน้ำ เลิศ ติดง่ายค่ะ มีแม่เหล็กให้ด้วย ไม่ต้องเจาะผนังบ้านให้มันเสีย หรือใครอยากจะแขวนเขาก็มีที่แขวนให้นะคะ ถ้าอยากตั้งก็ตั้งได้ง่ายมากสะดวกจริงๆ ดูเปอร์เซ็นต์แบตคงเหลือได้ที่ไฟด้านล่างตรงนี้ค่ะ ถ้าจะหมดก็เอาไปชาร์จกับแดดได้เลย ไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ไฟสว่างขนาดนี้ยังไงก็คุ้ม หรือว่าไหนอากาศครึ้มๆฝนจะตก ใครอยากจะเสียบชาร์จเขาก็มีสายชาร์จแถมมาให้ด้วยค่ะ และที่มี่มั่นใจนะว่าของเขาดีจริง ๆ แบบไม่เสี่ยงเลย คือถ้าได้รับของแล้วไม่ถูกใจคือมันคืนได้เลยภายใน เจ็ด วัน แล้วเขาคืนเงินอีกด้วยนะ แต่ถ้าใครอยากจะใช้แบบยาวๆ Dengo มีประกันให้ หนึ่ง ปีเลยค่ะ แล้วมีบริการหลังการขายตลอดการใช้งานอีกต่างหาก ย้ำอีกทีนะคะทุกคน นี่คือไฟโซลาร์เซลล์ที่สว่างนานที่สุดเท่าที่มี่เคยเจอมา สว่างยันเช้ามันมีอยู่จริงค่ะ เจ้าเดียวที่ให้แบตแบบเต็มๆ ไม่ใช้ไฟบ้านแล้วก็ไม่ต้องกลัวฝนค่ะ แบบนี้ต้อง DENGO Solar Shining Bright เท่านั้นค่ะ